สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568นะครับแล้วฝากไลค์กดแชร์กดติดตามนะตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอเจริญจังหวัดยโสธรมื้อนี้งัวเขาหนาแน่นนะครับ ผู้ชมก็หลายนะครับ โอ้นะ หนาแน่นแห้งนะครับมื้อนี้นะครับ งัวเขาสนามหลายนะครับแน่นเนี่ยครับ เป็นยางเลาะเล่นนะครับนี่นะครับมีพ่อได้เบิ่งบ่
นี่คุยเดี๋ยว
12,000นะครับ
เออแม่เนี่ยกับคนละ
135บวกนะครับแม่แยกลูกท้องว่างพร้อมๆ แม่ลูก
มันขายว่าได้
แม่แยกลูก
ได้ครับเจ้าให้2,000เดียว
อ๋อ 12มันเป็นแม่ลูกกันมา
ครับ
แม่ลูก12
ว่าเดี๋ยว12,700
เออ22,700 12,700นะเพิ่นอยากได้ นะครับมีคนมาให้10,000นะครับ
ไม่น่าหรอพามา
เมียลูกเด้อเนาะแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ สูง135นะ สาวสูง140บวก13,000เปิดราคา13,000นะ ตัวขาวเดี๋ยวขาย12,000สูง130บวกนะครับ สาวน้อยนะครับ หนุ่มน้อยสูง125บวกนะครับ สองตัวหลอดสองอันเวียดนามให้นะ19นะครับ เวียดนามให้19,000นะครับสองตัว งัวหลายนะครับงัวหลายนะบรรยากาศซื้อขายก็คึกคักอยู่นะครับแต่ว่ามีงัวห้างส่วนมากเป็นงัวห้างนะครับมื้อนี้นะครับ บ่มีตัวใด คือเลยนะมีแต่ตัวจ่อยๆนะครับราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับ เล็กน้อยๆนะครับ หนุ่มน้อยสูง120บวก6,000เงิน
พูดถึงราคามันวะ
นะครับ พอพันธุ์แดงดีนะครับ
20,000 กว่า 20,000 กว่า
นะครับ เปิดมาหลักสองนะครับ
ห่วย
ขีดใหญ่นะครับหางหนาสูง130 125บวกนะครับ
บ่
ได้ใบได้ว่าอะไรจะพักซื้อ
จับได้ใบได้บ่เนี่ยนั่น
ก็ได้ เบิ่งโทรทัศน์ก็ได้เบิ่งน้ำลูกน้ำหลาน
ครับ
ภาคไปตัว
ครับ
หวย
เออ
20,000เท่าไหร่นะครับ
เปิดไป25,000ครับ
25,000ครับลูกตัวไหนนะครับ
ลูกตัวไหนพ่อผมตัวอันสติงเล่
เอาสติงเล่
ลูกสติงเล่ครับ
SS 201นี่นะครับ ครับใบเกิดจะมีให้ไหมครับ ครับ
เออช็อกโกแลตช็อกโกแลตลูกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต
เออลูกช็อกโกแลต
สติงเล่นะครับ ครับช็อกโกแลตนะครับ ครับยังไงเลย25,000นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
064
064
110
110
3194 94 ครับ
3194 นะครับสนใจต้องมาสอบถามมึงนะครับขอบหูดำนะครับ ถ่ายมุมเขาคนนี้นะครับ ครับ ถ่ายสวยนะครับกล้ามเนื้อสวยนะครับอ่ะลูกช็อกโกแลตนะครับ ครับอ่ะ บ่เตะบ่เตะพี่น้อง <laughs> จิ้มมึงแล้ว <laughs> เอาไข่ไงไข่สองหน่วยนะครับ ครับไข่งามไข่ไงนะครับ อนาคต นะครับ คุมฝูงได้อยู่นะครับ จมูกชุ่มชื่นดี ครับจมูกชุ่มชื่นดีนะครับ แม่ลูก12นะครับแม่ลูกเอามือนี้โคมน้อยๆนะครับ12,000นะครับ แม่ก็กำลังขึ้นพอดีเลย นะครับ แม่ก็น้ำย่อยออกพอดีนะครับกำลังขึ้นนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้12,000นะครับ130นะครับขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ แต่ขายนี่เลย เอานั่น12แม่ลูก12
อยากได้ครับ
เอาอยากได้ซื้อนะสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
064ครับ
064
856
856
7273
7273นำสนใจ
บอสอำนาจ
นะครับพอดอำนาจนะใหญ่ๆได้ขายจักบาท
16,800ครับ
16โอ
16,800
้
อยากขาย
งัว120,000กว่านะ
ซื้อมา16,000วันได้ถือกันเนี่ย
นั่น นะ โอ้นะขาดทุน ติดหัวครับ ครับ เอาวันนี้นะครับร้อยนี่ได้ขายไปเนี่ย16,000นะครับ150 150บวกนะใหญ่ๆนะครับ หัวครับ เอาหัวเลี้ยงนะ สาวงามจักบาทนะครับ อยากจักบาท
23,000
23นะครับ145บวกนะครับ นะครับงัวหน่อยสาวหน่อยนะบ้านได้แขวนะครับฟันน้ำนมอยู่นะครับ สูงใหญ่ยาวนะครับสาวน้อยสูงใหญ่ยาวนะครับ ครับ สาวน้อยสูงใหญ่ยาวใหญ่ยิ่งเต็มเฟรม นะเต็มเฟรมนะครับ เครื่องดำนะครับแข้งขาดีถ้ายืนสวยนะครับ ยาวนะได้ยาวนะครับ นะครับ ลูกสาว KF
แก้วบอกให้ซื้อบ่ซื้อ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
การรถนิดหน่อยครับมัน
เบอร์
บริพารอะไรครับ
นะเบอร์โทรเบอร์อย่างนะมีเบอร์
063
063
024
024
8554
8554นะสนใจเข้ามาสอบถามได้ นะครับสาวน้อยฟันน้ำนมนะ มันอยากเตือน ครับนะครับสาวน้อยฟันน้ำนมนะครับ สูงใหญ่ดีนะครับ 145นะครับ ว่าหนังดีนะครับสวยนะครับ
อู้ยนี่ซื้อมาหลายตัว
มันนี้รอยเนื้ออยากอ่อน รอยเนื้ออ่อนอ่อน
ตัวเสือแดงนั่น ถามก็คือโบถามเพิ่น
ครับข้างในก็มีแต่นับยืนเบิ่งมีแต่รอยเนื้อนะครับ มีแต่รอยเนื้อ
ท่านได้ขายอยู่
เขาขายประตูเลยเนี่ย
ขายตัวเดียว
เจ้าบ้าน
นั่นน่ะ
เออ ตัวนี้ให้เจ้าบาทมัน
ตัวนี้เขาขาย
เขาขาย เริ่มไปเฮ็ดไปแล้วเนาะ
หลอดหมื่น
ได้เข้าไปเนาะไปนอน
แปด
ได้ตัวว่าให้ตัวเดียว
โอ้
ไม่รู้เขาขาย15,000 แล้วน่าขายเลยจ้ะ
อืม
ที่แดงขายแล้ว ได้ที่แดงขายจ้ะ เจ้าบาทที่
อืม
7500
แม่ลูกหมื่นพัน งัวจอยนะครับ แม่ลูกลูกผู้นะครับ สูง130หมื่นพัน ครับเมื่อนี้ นะครับคมแม่ลูกจอยๆถือนะครับหมื่นนะครับราคาหมื่นพันหมื่นนะครับ งัวใหญ่นะครับ สูง155บวกนะครับ แม่ใหญ่นะครับ หลักสามอยู่นะครับ เปิดหลักสามหนึ่ง เวียดนามมันต่อรอดหลอดสามอยู่นะครับ 33,000เศร้าหา <laughs> 33,000เวียดนามไม่เศร้าหา อืม มื้อนี้มีแต่ร้อยเนื้อนะครับ มีแต่ร้อยเนื้อนะครับ ชาโลเล่ร้อยใหญ่ๆกับนะครับ มีอยู่นะครับ แต่ว่าเวียดนามบ่ทันนี้นะครับ ในคอกแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในคอกทีหลังนะครับ ร้อยเลี้ยง ครับร้อยเลี้ยงบ่ค่อยมีนะครับมื้อนี้นะครับ มีแต่ของห่างๆ นะครับ กับร้อยเนื้อนะครับ ครับ เวียดนามยังซื้อรอดสามอยู่นะครับ ใหญ่ๆกับรอดสามนะครับ ครับมื้อนี้ซื้อสอง นะครับสองนิดๆนะครับ งัวหลักสองนะครับเวียดนามซื้อหลักสองนะครับ งัวใหญ่ก็ตึงนะครับ ขายยากนะครับงัวใหญ่นะครับ